สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมรการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมรการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ พุทธศาสตร์นะครับคือการค้นหาสัจธรรมความจริงที่มีอยู่ในขณะปัจจุบัน นะครับและที่จะเป็นประโยชน์ในอนาคต หลายท่านนะครับนะได้ยินได้ฟังนะเรื่องของพุทธศาสตร์นะครับทำไมผมถึงใช้คำว่าพุทธศาสตร์นะศาสตร์ก็หมายถึงว่าความรู้ความรู้แห่งพุทธะนะพุทธศาสตร์ถ้าพุทธศาสนาศาสนาแปลว่าคำสอนคำสอนของพุทธะ ผมใช้คำว่าพุทธศาสตร์นะครับนะในเชิงของความหมายว่าสิ่งนี้มีอยู่ก่อนมีอยู่แล้วนะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้นะครับ นั่นคือสัจธรรมความจริงนะครับมันพุทธศาสตร์คือการค้นหาสัจธรรมความจริงที่มีอยู่ในขณะปัจจุบัน อะไรคือความจริงที่มีอยู่ในปัจจุบัน หลายท่านเนี่ยนะครับศึกษาพุทธศาสนามานะตั้งแต่ในวัยเด็กนะสวดมนต์ไหว้พระนะครับฟังเทศน์ฟังธรรม อ่านหนังสือค้นหาหนังสือธรรมะมากมาย นะครับแต่ความจริงที่มีอยู่ในขณะปัจจุบันเนี่ย อาจจะเป็นปริศนาสำหรับท่านอีกจำนวนมากนะครับที่ไม่เข้าใจว่า อะไร เราต้องการค้นหาอะไรที่เป็นสัจธรรมความจริงที่มีอยู่ในขณะปัจจุบัน อะไรคือความจริงในปัจจุบัน ว่าในโลกใบนี้เนี่ยนะครับ จิตเราที่ออกไปรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย นะมันออกไปทางประตูของมัน นะที่ออกไปรับรู้โลกเนี่ย นะที่เราออกไปดูข้างนอกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยออกไปทางประตูที่เรียกว่าทวาร ตาหูจมูกลิ้นกาย ส่วนทางใจเนี่ยมันออกไปในทางความนึกคิดหรือจะบอกว่ามันใช้สมองในการทำงานในเรื่องของความทรงจำความนึกคิดต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าประตูที่มันออกไปสู่โลกจริงๆคือโลกภายนอกร่างกายเราเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกาย พอมันไปสัมผัสมาแล้วมันค่อยเข้ามาสู่ในความทรงจำความนึกคิด ต่างๆอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันถ้าเกิดเราสำรวมระวังในประตู นะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย นะเราก็ จะ เขาเรียกว่าสกัดกั้นนะสิ่งที่มันเป็นอันตรายนะเข้ามาสู่จิตใจได้ในระดับหนึ่ง นะแต่ที่สำคัญคือมันไปตรงที่ความคิด นะรูป ผ่านทางตาเสียงผ่านทางหู ถูกไหมฮะ รสผ่านทางลิ้น ถูกไหมครับสัมผัสผ่านทางกาย นะเสียงผ่านทางหู นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเข้ามา พอมันเข้ามาเสร็จจิตตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่เขาเรียกปรุงแต่ง หรือจะบอกว่ามันเป็นจิตที่มีความหลง พร้อมจะหลงไหลออกไป ในสิ่งภายนอก ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเป็นที่ตั้ง แล้วพอมันเข้ามาสู่ ที่ทางความคิด นะครับ มันก็ถูกจับไว้ด้วยความหลง นะ ความไม่รู้ นะครับ มันจึงมองไม่เห็น สัจธรรมความจริงที่มีอยู่ในขณะปัจจุบัน แต่ว่าสัจธรรมความจริงอะไรที่มีอยู่ในขณะปัจจุบันที่มันมองไม่เห็น จิตมันมองไม่เห็น ก็คือมันมองไม่เห็น ความเป็นไตรลักษณ์นะของสิ่งที่เป็นรูปธรรมนามธรรมทั้งภายนอกและภายใน ร่างกายและจิตใจ จิตมันไม่สามารถมองเห็น ความเป็นอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ นะครับ ความที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไป มันตั้งอยู่ไม่ได้ ก็เรียกความเป็นทุกขัง มันไม่สามารถอยู่ในสภาวะเดิมๆได้ เพราะว่ามันไม่มีตัวตนที่แท้จริง เราบังคับบัญชามันไม่ได้ มันไหลเลื่อนไป มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง มันบังคับบัญชาไม่ได้ ก็แล้วเป็นอนัตตา มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง ถ้าจิตเนี่ยสามารถรู้เห็น นะครับ เข้าใจในขณะปัจจุบัน จริงๆนะ ไม่ใช่ไปคิดตามหลัง ไม่ใช่ไปนึกคิดประมวล หลังจากที่ได้ฟังนะ ได้อ่านมาแล้ว ค่อยมาคิดประมวลว่าใช่ นั่นแหละครับ นั่นคือความจริง ความจริงที่จะต้องเห็นในขณะปัจจุบันจริงๆ อะไร ที่ทำให้เห็นปัจจุบันจริงๆ สติ มันคำว่าสติจึงเรียกว่าปัจจุบันธรรม หรือธรรมะของความเป็นปัจจุบันนั่นเอง สติ สติก็คือความรู้ตัว รู้ตัวอยู่ในขณะปัจจุบัน จิตรู้ในการเห็นรูป จิตรู้ในการได้ยินเสียง จิตรู้นะครับในการที่สัมผัส จิตรู้ในกลิ่น จิตรู้ในรส จิตรู้ในความนึกคิด จิตที่รู้ในขณะปัจจุบันนี่แหละครับ แต่ว่าสติมันทำให้จิตนั้นรู้ รู้แล้วมันจำแนกได้ รู้แล้วมันรู้ได้ว่า สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สิ่งนั้นมันเป็นไปตาม กฎอนิจจัง ความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวน มันเป็นไปตามกฎทุกขัง คือมันตั้งอยู่ไม่ได้ ไม่มีใครบังคับบัญชาสภาวะนั้นได้ เพราะมันมาแล้วก็ไป มันไม่มีตัวตนที่แท้จริงของมัน มันเป็นอนัตตา สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งนั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จิตมันจะสักแต่รู้ สักแต่เห็น นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าพุทธศาสตร์คือการค้นหาสัจธรรม ความจริงที่มีอยู่ในขณะปัจจุบัน นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สามารถเห็นความจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันขณะนั่นแหละ ผู้นั้นแหละเขาเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติ อยู่ในพุทธศาสตร์ นั่นแหละครับ เป็นผู้ที่ เรียกว่าฝึกฝนจริงๆนะ ไม่ว่าจะเห็นอะไร นะ ได้ยินเสียงอะไร นะครับ ได้กลิ่น รับรู้รสชาติอะไร นะครับ กายสัมผัสอะไร ความนึกคิดอะไร เห็นมันเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงไป เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงไป เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป ไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้าย กุศลอกุศลที่มันเจืออยู่ในจิต ถ้าเราเห็นอย่างนั้นเนี่ย เราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมัน นะครับ แต่ว่าต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นมันด้วยปัญญานะ เพราะว่าปัญญาถึงจะบอกให้เราเข้าใจได้ว่าเหตุดี เรายังต้องสร้างอยู่ สิ่งที่เป็นกุศลธรรมเป็นบุญเรายังต้องเจริญอยู่ แต่สิ่งที่เป็นบาปอกุศลเราเว้น สิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราละเว้น เราไม่ปฏิเสธการมีอยู่นะครับของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เราไม่จำเป็นต้องไปปฏิเสธมัน เพียงแต่ว่าเรารู้ สัจธรรม เรารู้ตามความเป็นจริงที่มีอยู่ในขณะปัจจุบัน เรารู้ในสมมุติและเราใช้ในสิ่งที่มีสมมุตินั้น ใช้ให้มันถูกต้อง ใช้ให้มันอยู่ในทางบุญทางกุศล ไม่ใช้ในทางบาปอกุศล สิ่งสมมุติทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง วัตถุสิ่งของ อาหารการกิน เราใช้มัน อย่างคนที่ฉลาด ใช้มันอย่างคนที่รู้ ในสัจธรรมความจริง ที่มีอยู่ นั่นแหละครับความสำคัญ นะครับของพุทธศาสตร์ นั่นแหละครับคือความสำคัญในพุทธศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้าพุทธศาสนา ซึ่งก็คือพุทธศาสตร์ ความจริงศาสตร์นั้นมีอยู่แล้ว ก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ด้วยซ้ำไป กฎธรรมชาติ กฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นแหละครับสิ่งสำคัญนะที่มาชวนคุยกันในคลิปนี้ มันพุทธศาสตร์ก็คือการค้นหาสัจธรรม ความจริงที่มีอยู่ในขณะปัจจุบัน ไม่ใช่ให้ไปนึกคิดเอาตามหลัง ไม่ใช่พอฟังแล้วอ่านแล้วค่อยไปนึกคิดเอา เออว่าจริง อย่างนั้นช้าไป ความจริงที่มีอยู่ในขณะปัจจุบันเห็นในปัจจุบัน จิตออกไปรู้ทางตาหู จมูก ลิ้น กายใจ แล้วมันรู้อยู่ที่ปัจจุบัน รู้และเห็นอยู่ปัจจุบัน เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน เห็นว่ามันไม่มีตัวตนที่แท้จริง เพราะมันเกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับ อะไรที่เกิดแล้วดับตัวตนที่แท้จริง มันอยู่ตรงไหนล่ะ นั่นแหละครับ นอกจากเป็นประโยชน์ในปัจจุบันแล้ว จะเป็นประโยชน์ในอนาคตด้วย เพราะเราไม่ประมาทในสิ่งสมมุติ ตราบใดเรายังไม่ถึงนิพพาน เราเป็นผู้ศึกษาอยู่ เราก็ต้องทำประโยชน์จากบุญกุศล เว้นจากบาปอกุศล ถูกไหมครับ จะมีความสุขทั้งในโลกปัจจุบันและในอนาคต จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อทุกท่านได้คติเตือนใจนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ